โอ้สวัสดีครับน้องครับผมสำหรับวันนี้ครับเรามาดูกันต่อครับกับ doubutsu sentai zyuohger ครับโดยหุ่นที่เราจะ Review ในวันนี้ครับคือหุ่นรบตัวที่สองที่เต็มด้วยพละกำลังมหาศาลครับนั่นก็คือ จูโอไว นั่นเองนะครับผมซึ่ง zyuohwild ครับก็จะเกิดจากการรวมร่างของ Cube Gorilla Cube Tiger แล้วก็ Cube Elephant นะครับให้เกิดเป็นหุ่นรบยักษ์ตัวนึงขึ้นมาซึ่ง zyuohwild จะมีอะไรทำอะไรได้และแต่ละตัวมีลูกเล่นอะไรบ้างเรามาเริ่ม Review กันดีกว่าครับผมโอเคก่อนอื่นมาดูกล่องกันก่อนนะครับนี่ก็จะเป็นกล่องของ zyuohwild นะครับผมจะเห็นว่านี่นะครับหน้าก็จะแบบเป็นแบบแนว macho power นะครับเรื่องของกล้ามเน้นๆนะครับเพราะว่าตัว body นี่ก็เป็นกอริลลานะครับผมอ่าแล้วก็เป็นเสือแล้วก็เป็นช้างนะครับแล้วก็สามารถยิงเป็นหมัดจรวดได้นะครับเท่มากๆนะครับอันนี้ก็จะกำลังร่างของ Cube สี่ห้าหกนะครับอ่าทั้งหมดแบบนี้นะออกมาในปีเดียวกันครับคือสองพันสิบหกนะครับอ่าแบบนี้แล้วก็ตรงนี้ครับก็จะบอกครับอ่านี่เลยนะครับ Cube Gorilla ครับของ จูโอกอริลลานะครับซึ่งจูโอกอริลลาคือจูโออีเกิลที่เปลี่ยนฟอร์มเป็นร่างของกอริลลาแทนนะครับแล้วก็ Cube Tiger ของจูโอไทเกอร์ Cube Elephant ของจูโอเอเลเฟนนะครับแล้วพอประกอบกันครับก็จะกลายเป็น zyuohwild นะครับผมที่เด่นในเรื่องของพละกำลังอันมหาศาลนะครับอ่าแล้วก็แน่นอนครับทั้งหมดทั้งมวลนี้ก็สามารถประกอบร่างเป็นหุ่นยนต์ยักษ์ได้นั่นก็คือ Y Zyuoh King นะครับผมซึ่งต้องบอกว่าตัวนี้เนี่ยเป็นตัวที่ใหญ่มากๆนะครับแล้วก็ในเรื่องเนี่ยเท่มากๆแต่ของเล่นอาจจะดูไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับซึ่งเราจะต้องนำคิวคิรินแล้วก็คิวโมกุระสองตัวนี้มาประกอบร่างเพิ่มด้วยนะครับอ่าโอเคกล่องมีเท่านี้ครับแล้วส่วนที่ต่างกันก็คือส่วนข้างล่างตรงนี้จะเปลี่ยนจาก Zyuoh Eagle เป็น Zyuoh Gorilla แทนเรียบร้อยแล้วนะครับโอเคเพราะงั้นมาดูของข้างในกันดีกว่าของข้างในครับหลักๆให้มาทั้งหมดสี่อย่างด้วยกันครับ Cube Elephant Cube Tiger Cube Gorilla แล้วก็ Big Y Cannon เอ้ย Big Y Gun นะครับผมเอ้ยไม่ใช่สิ Big Y Cannon ถูกแล้วโอเคทีนี้เรามาดูแต่ละตัวกันดีกว่าครับตัวแรกสุดครับนี่เลย Cube Elephant นะครับคู่หูของ Zyuoh Elephant ซึ่งก็เป็นเบอร์สี่สีเขียวเลยครับฝั่งนี้จะเห็นว่าเป็นเท้าชัดเจนแล้วก็มีลายเป็นลายช้างอยู่เนอะเป็นแบบนี้นะครับอ่าก็เป็นเลขสี่นะซึ่งเวลาเปลี่ยนร่างก็ง่ายมากครับดึงออกมาแล้วก็งัดงวงขึ้นแล้วก็วางลงไปครับเท่านี้ Cube Elephant ก็จะเสร็จสมบูรณ์เรียบร้อยนะครับตรงนี้ก็จะเป็นขาเล็กๆสี่อันซึ่งน่ารักมากนะครับอ่าสามารถขยับหัวขยับงวงแบบนี้ได้นะครับอ่า Cube Elephant ครับเป็นหนึ่งใน Cube ที่มีพลังโจมตีมหาศาลมากๆนะครับผมแล้วก็สามารถพ่นน้ำมาจากตรงงวงได้ด้วยนะครับเป็นท่าพิเศษโจมตีของเขานะอ่า Cube Elephant ครับก็เป็นแบบนี้นะครับค่อนข้างน่ารักทีเดียวแล้วก็ถัดไปครับเบอร์ห้า Cube Tiger นะครับผม Cube Tiger คู่หูของ Zyuoh Tiger นั่นเองสีขาวเบอร์ห้านะครับอ่าแบบนี้ซึ่งวิธีการแปลงร่างครับจะแปลกคนอื่นหน่อยก็คืออย่างแรกครับเราต้องดันออกชึบแล้วก็ดันหางขึ้นซึ่งตัวเลขห้าเนี่ยก็จะโดนแบ่งไปเรียบร้อยแล้วจากนั้นก็ยกหัวลงครับชึบเท่านี้ครับ Cube Tiger ก็จะเสร็จสมบูรณ์เรียบร้อยแล้วนะครับซึ่งต้องบอกว่ามันก็ดูเหมือนแมวมากกว่าจะเป็นเสือนะครับแต่ยังไงก็คิดว่าเสือกับแมวก็สายพันธุ์เดียวกันนะครับเพราะงั้นไม่มีปัญหาอะไรมากแล้วก็จะมี part ตรงนี้นะครับจะเป็น part joy สำหรับการต่อเป็นหุ่นร่างต่อไปนะครับอ่าแบบนี้โดยที่ Cube Tiger ครับจุดขยับเนี่ยจะไม่มีมากแต่ว่าก็จะมีตรงหางแล้วก็ในส่วนของ ตัวกรงเล็บเนี่ยครับเราสามารถยกออกมาเพื่อใช้เป็นท่าโจมตีแบบในเรื่องได้นะครับจะเป็นการข่วนแล้วก็ยิงคลื่นพลังออกไปนะครับอ่าเป็นแบบนี้ทีนี้ถัดไปครับตัวใหม่สุดของนักรบคนที่หนึ่งเปลี่ยนฟอร์มนั่นก็คือ Cube Gorilla เบอร์หกนั่นเองนะครับผมเลขหกชัดเจนนะครับตรงนี้ซึ่งก็หน้าตาก็เป็นกอริลลาแบบกอริลลาล้วนๆเลยนะครับอ่า เป็นนี้นะซึ่งวิธีการแปลงร่างครับไม่ยากก็ แบบนี้สองอันนะครับ แล้วก็ยกลงมาจากนั้นงัดหัวขึ้นนะครับทีนี้ยังไม่จบครับเพราะว่า Cube Gorilla ครับจะมีอาวุธเสริมคือ Big Wild Cannon นะครับซึ่งเราสามารถยกมาแบบนี้แล้วก็ ดันปืนลงมาจากนั้นก็นำมาติดข้างหลังครับ แบบนี้เท่านี้ Cube Gorilla ก็จะเป็นอันเสร็จสมบูรณ์เรียบร้อยนะครับผมซึ่ง Cube Gorilla ครับเป็นหนึ่งใน Cube ที่มีพลังในการโจมตีเนี่ยสูงมากๆนะครับจะต่างกับตัวนี้ตัวนี้แรงเยอะตัวนี้พลังโจมตีสูงเพราะนอกจากสามารถต่อยได้แล้วหรือสามารถเสกบล็อกมาปาได้แล้วเนี่ยยังสามารถยิง Big Wild Cannon ได้อีกนะครับผมเพราะงั้น Cube Gorilla เป็นหนึ่งใน Cube ที่ต้องบอกว่าแข็งแกร่งมากๆนะครับอ่าส่วนจุดขยับครับก็จะมีแค่ ที่มือแบบนี้นะครับซึ่งในกันสามตัวครับก็จะออกมาหน้าตาประมาณนี้เนอะอ่าโอเคทีนี้ถึงเวลาแล้วครับเดี๋ยวเรามาประกอบร่างกันดีกว่าครับแน่นอนโค้ดแก้นวมร่างครับเหมือนเดิมเลยคือ doubutsu gattai โอเควิธีการประกอบร่างครับง่ายมากอย่างแรกครับ ทุกตัวเลย ปรับให้เป็นโหมดของ Cube Mode นะครับอ่าปึ๊บอ่ะ แบบนี้แล้วก็ชึบ กดลงดันเข้านะครับอ่า แบบนี้แล้วก็ Cube Gorilla ครับเรายกตรงนี้ขึ้นนะครับแล้วก็ ปืนเอาไว้แบบนี้ส่วนตัวหุ่นครับ เราทำแบบนี้แทนชึบชึบโอเคจากนั้นครับเราก็เรียงเลยสี่ ห้า แล้วก็หกนะครับผมซึ่งจะสลับกันเนอะเพราะว่าจูโอคิงเนี่ยครับจะเป็นหนึ่ง สอง สามอันนี้เป็นสี่ ห้า หกแบบสลับด้านนะเสร็จปุ๊บครับก็หันมาข้างหน้าทีนี้จูโอคิงเนี่ยเราประกอบร่างอัตโนมัติเนอะแต่ Y Y จูโอ ครับเอ้ย จูโอ Y เนี่ยไม่ได้อัตโนมัตินะครับเราต้องงัดหัวตรงนี้ขึ้นมาก่อน แบบนี้นะครับแล้วก็ประกอบเข้าไปจากนั้นเรายกมือออกครับ พอยกมือออกเสร็จเนี่ยเรายกเราดันตรงนี้จะมีเป็นเหมือนกับเดือยอยู่นะเราดึงออกมาสองข้างแบบนี้ครับ อ่าทั้งสองฝั่งเลยแต่มันแน่นนิดนึงจากนั้นก็ ยกตรงนี้ออก แล้วก็นำหัวครับประกบเข้าไปข้างหลังจะมีเดือยตรงนี้อยู่ใส่เข้าแบบนี้ครับชึบ แล้วก็เดี๋ยวง้างขึ้นนิดนึงแล้วก็กางหน้าออกครับเท่านี้ก็จะเสร็จเรียบร้อยแล้วครับกับ จูโอ ไว นะครับผมหุ่นที่เต็มด้วยพละกำลังมหาศาลนั่นเองนะครับซึ่งก็แน่นอนครับว่าพลังโจมตีของครับสูงมากๆแล้วก็อาวุธหลักคือหมัดนั่นเองนะครับแต่ก็มีอาวุธติดตัวครับนั่นคือนี่ครับ ปืนที่ชื่อว่าแบบหนึ่งผมนึกไม่ออก Y Cannon นะครับ Y Cannon ครับสามารถใช้ถือในมือแล้วก็ยิงเป็นคลื่นพลังโจมตีศัตรูได้นะครับแต่ว่าปืนนี้เนี่ยเป็นหนึ่งในอาวุธที่พลังโจมตีค่อนข้างสูงนะครับแล้วก็ยิงเป็นปืนกลยิงเป็นปืนแบบไรก็ได้นะครับเป็นกับคิดบาซูก้าที่เรา Review กัน Review กันไปก่อนหน้านี้เลยนะครับอ่าเป็นแบบนี้นะครับนั่นจะเป็น จูโอไว ครับซึ่ง จูโอไว เนี่ยเป็นหุ่นที่มีท่าไม้ตายด้วยกันสองท่านะครับท่าที่หนึ่งครับมีชื่อว่าท่า จูโอไว จูโอ อ่าผมคิดชื่อแป๊บหนึ่งนะ Y Can อ่า จูโอ Y Y Cannon Blaster นะครับท่านี้ครับจะเป็นท่าที่ จูโอ Y เนี่ยชาร์จพลังที่ปืนไว้ครับแล้วก็ยิงเป็นเส้นออกไปนะครับผมซึ่งท่านี้เนี่ยใช้ในการระเบิดโจมตีระยะไกลใส่อีกฝ่ายได้นะครับนี่คือท่าที่หนึ่งครับ ทีนี้ท่าที่สองครับท่าที่สองเนี่ยผมชอบมากครับท่าที่สองเนี่ยมีชื่อว่า Y Rocket Knuckle นะครับผมจะเป็นที่ จูโอ Y ครับจะยิง Rocket Punch ออกไปสามนัดนะครับผมข้างละข้างละสามนัดทั้งหมดหกนัดเพื่อโจมตีศัตรูนะครับซึ่งตัวของเล่นครับก็มีลูกเล่นการยิง Rocket Punch เหมือนกันจะเห็นว่าตรงนี้เนี่ยมีเป็นเดือยอยู่เนี่ยแล้วก็ดันขึ้นมาครับปุ๊บ แบบนี้ก็จะเป็นการที่หุ่นเนี่ยยิง Rocket Punch ออกไปนะครับผมแล้วก็ใส่กลับเข้าไปชึบแบบนี้ครับซึ่งลูกเล่นนี้ครับสามารถเล่นทั้งสองข้างแล้วก็ยิงได้พร้อมกันสองฝั่งนะครับอ่าโอเคเป็นแบบนี้ครับกับ จูโอ Y ทีนี้ครับลูกเล่นยังไม่จบครับเนื่องจาก จูโอ Y กับ จูโอ King ครับเราก็สามารถสลับฟอร์มกันได้นะครับซึ่งวิธีการสลับฟอร์มครับก็คือถอดท่อนล่างออกแบบนี้ ผมดึงแป๊บหนึ่งแล้วก็นำท่อนล่างมาสลับกันครับอ่า ทั้งสองตัวนี่ก็จะเป็น จูโอ King แล้วก็ จูโอ Y ที่สลับท่อนล่างกันนะครับ จูโอ Y ในร่างนี้ครับคือ จูโอ Y ที่พลังเนี่ยเรื่องของพลังโจมตีจะต่ำลงแต่มี speed กลับมาเพิ่มมากขึ้นนิดหนึ่งนะครับก็คือเพราะว่าได้ขาของ Lion กับขาของ Shark มาช่วยส่วน จูโอ King ร่างนี้ครับจะเป็น จูโอ King ร่างที่ความเร็วตกลงครับแต่มีพลังโจมตีเพิ่มขึ้นนะจะมีเพราะว่ามีพลังของ จู Elephant ไอ้ Cube Elephant แล้วก็ Cube Tiger มาช่วยนะครับผมซึ่งในนี้สามารถใช้ท่าเตะหรือใช้ท่าข่วนเป็นการโจมตีหลักเพิ่มเติมได้นะครับอ่านี่ก็จะเป็นการสลับฟอร์มนะครับซึ่งของเล่นจูโอเจอร์เนี่ยจริงๆเราสามารถสลับฟอร์มอย่างไรนะครับจะสลับแค่ขาอย่างเดียวอันนี้ก็สามารถทำได้เช่นกันนะครับเดี๋ยวแป๊บนึงสมมติผมสลับขาแบบเกือบหล่นผมสมมติผมสลับขาแบบนี้ชึบอ่า ตรงนี้ครับก็สามารถทำได้เช่นกันนะครับถ้าเกิดอยากทำเนี่ยเพราะนั่นคือขึ้นอยู่กับแต่ละคนเลยครับว่าอยากจะแบบต่อแบบไหนต่อเป็นยังไงนะครับหรือจะสามารถนำมาต่อยาวๆหกตัวเลยก็ได้นะครับผมต่อให้ดูรอแป๊บหนึ่งนะอ่าสมมติผมเกิดอะไรสักอย่างขึ้นมานะครับแบบจะอยากต่อเป็นพร้อมกันหกตัวนะครับอันนี้เราก็สามารถทำได้เช่นกันนะครับผมเดี๋ยวรอผมแป๊บหนึ่ง นี่นะครับ บอกว่าเป็นหนึ่งในลูกเล่นที่ทำได้ไหมทำได้นะครับแต่หุ่นก็จะสูงมากๆนะครับอ่ะสมมุติผมต่อแล้วกันอ่ะ ชุบชุบ ชุบแล้วก็ สามแล้วก็สองแล้วก็หกซึ่งเลยไปเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็หนึ่งนะครับผมซึ่งแบบนี้ครับแล้วก็จะสามารถต่อได้เช่นกันนะครับแต่หุ่นก็จะ เลยจอไปเรียบร้อยแล้วนะครับกับตัวนี้นะครับซึ่งมีความยาวถึงหกบล็อกด้วยกันนะครับวางแนวนอนก็จะเป็นแบบนี้นะครับอ่าโอเคครับแล้วก็ นี่แหละครับคือ Review ประจำวันนี้ครับกับ จูโอ ไว นะครับผมซึ่งจะบอกว่าไม่ใช่ จูโอ ไว ไปเรียบร้อยนะครับกลายเป็น จูโอ อะไรสักอย่างที่ยาวหกบล็อกนะครับผมจะยังไงครับก็ Review ประจำวันนี้ครับมีเท่านี้เลยนะครับใครชอบวิดีโอนี้ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์วิดีโอด้วยที่สำคัญอย่าลืมกด subscribe channel ส่วนใครมีคอมเมนต์อะไรครับก็สามารถพิมพ์เข้ามาคุยได้เสมอเลยสำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนเพียงนี้แล้วพบกันใหม่คราวหน้าครับ บ๊ายบาย